سبحانك.
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน กินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณี และความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้า จงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารต้องเลือกอาหารที่มีคุณค่าด้านโภชนาการ แถมตามมาด้วยความสะอาดและความปลอดภัย เพราะว่ากว่าที่อาหารจะมาถึงมือเราเนี่ยค่ะ ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน โดยเริ่มจากการเลือกวัตถุดิบ การผลิต แล้วก็การดูแลรักษาอาหารก่อนที่จะมาถึงมือเรา กระบวนการทั้งหมดเนี้ยต้องได้รับการดูแลแล้วก็พิถีพิถันอย่างดี เพราะยังมีคงมีต้องมีความเสี่ยงทุกขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงมือเรา สารคดีวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะท่านผู้ชม ขอเชิญติดตามชมค่ะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا بسم الله
กระเทียมสมุนไพรจากอัล-กุรอาน
وبالصلاة الله على رسول الله.
กระเทียมนั้นถูกนำมาประกอบอาหารหลายชนิดด้วยกัน รสชาติของมันเผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นฉุน กระเทียมเป็นที่รู้จักกันมาถึง สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว ภาวะไขมันในเลือดสูงในคนไทยทั้งชายและหญิง เป็นปัญหาสุขภาพที่นับวันจะทวีความรุนแรง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พบว่าทัศนคติในการบริโภคของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กไทยได้เปลี่ยนจากอาหารไทยที่อุดมไปด้วยผักนานาชนิด ไปบริโภคอาหารจานด่วนแบบตะวันตกที่เข้ามาแพร่หลายและก็ได้รับความนิยมสูง หาซื้อง่าย สารอาหารที่พบในอาหารจานด่วนส่วนใหญ่จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน ซึ่งถ้าบริโภคเป็นประจำจะส่งผลให้เกิดโรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง และจะพัฒนาเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงได้ ภาวะไขมันในเลือดสูงนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งนำไปสู่โรคหัวใจขาดเลือดได้ การควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ สมุนไพรที่มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการลดคอเลสเตอรอลในเลือด ค่อนข้างมาก และยังเป็นสมุนไพรในครัวเรือนก็คือ กระเทียม สารสำคัญในกระเทียมเป็นกลุ่มสารประกอบกำมะถัน ตัวที่สำคัญได้แก่อะโจเน่และอะลิซิน ซึ่งมีการศึกษาวิจัยกระเทียมกับการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดไว้มากพอสมควร การศึกษาทดลองคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาในระยะหลังพบว่า กระเทียมมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคได้อีกหลายอย่าง แต่การนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้ผลอย่างจริงจังยังจะต้องมีการศึกษาผลทางคลินิกวิทยาให้ถ่องแท้เสียก่อน โดยสรรพคุณของกระเทียมมีดังนี้คือฆ่าเชื้อราคือกลากเกลื้อนและเชื้อราที่เกิดตามเล็บหนังศีรษะและผม กระเทียมสามารถรักษาโรคต่างๆได้แก่แก้พิษต่างๆ ก็จะใช้ส่วนผสมกระเทียมห้ากลีบ น้ำผึ้งหนึ่งแก้วเล็ก ฮาบาตุสซาวดาหนึ่งช้อนโต๊ะ นำมาบดรวมกัน แล้วก็รับประทานเช้าเย็น ส่วนโรคโรมาติซึมส่วนผสมก็จะมีกระเทียมห้ากลีบ น้ำผึ้งหนึ่งแก้วเล็ก น้ำมันฮาบาตุสซาวดาหนึ่งช้อนโต๊ะ นำมาบดรวมกันแล้วก็ทาบริเวณที่เจ็บปวด วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เช้าและเย็น ส่วนการสลายนิ่วจะใช้น้ำมะนาวหนึ่งแก้วเล็ก ผสมน้ำมันมะกอกหนึ่งแก้วเล็ก แล้วก็กระเทียมบดครึ่งแก้วเล็ก ผักชีฝรั่งหนึ่งกำมือ แล้วจึงนำส่วนผสมทั้งหมดมาบดรวมกัน รับประทานหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนทุกวัน การรับประทานกระเทียมค่อนข้างปลอดภัยหากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม แต่อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เช่น กลิ่นปาก มีกลิ่นตัว รู้สึกแสบร้อนบริเวณปากหรือที่กระเพาะอาหาร แสบร้อนกลางอก ท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสีย อาการเหล่านี้อาจทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อรับประทานกระเทียมสด อีกทั้งการใช้กระเทียมสดทาหรือสัมผัสที่บริเวณผิวหนัง อาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนและระคายเคืองได้ ท่านดาวุด อันอันดอกีกล่าวถึงกระเทียมว่า กระเทียมนั้นสามารถนำมารักษาโรคได้มากกว่า สี่สิบ โรค และสามารถลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเส้นเลือดตีบตันและโรคหัวใจ ท่านอิบนิซินากล่าวว่า กระเทียมนั้นมีประโยชน์มากมาย สามารถรักษาโรคต่างๆได้ เช่น โรคผิวหนัง โรคเรื้อน ตาแดง โรมาติซึม เกาต์ อาการไอกรน และขับเสมหะ กระเทียมนั้นมีคุณค่าทางด้านโภชนาการ โดยมีทั้งโปรตีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้กระเทียมถูกนำมาสกัดเป็นแคปซูลหรืออัดเม็ด โดยมีราคาแพงมาก ถ้าหากเรานำมารับประทานสดๆ จะได้ผลมากกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานบทที่สอง อัลบากเราะห์ บัญญัติที่หกสิบเอ็ด ความว่า ดังนั้นให้ท่านได้โปรดวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของท่าน ให้พระองค์ทรงผลิผลแก่พวกเราจากแผ่นดิน ผักแตงกวากระเทียม ถั่วและหัวหอม
ท่านผู้ชมคะ หากเราวางแผนในการเลือกรับประทานอาหาร และมีความรู้อย่างถ่องแท้ในเรื่องนั้นๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากอันตรายต่างๆที่ที่มากับอาหาร เวลาในช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วไปพบกับช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
سبحانك.